สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มากับยายร้อนพี่น้องบรรยากาศดีๆนะแม่นะ ได้ แกงอ่อมพวงไข่ไก่พี่น้องอุ้ยใส่ผักชีเลยพี่น้องเด้อ เป็นตาแสบขนาดว่าฝีมือยายร้อนนี่เลยพี่น้องครับนี่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อแซ่บๆ
น้องมีแต่ไข่งานเลยไหมเนาะ โอ้มามาพี่น้องมาแสบๆกันแม่กินเลยดีกว่าเฮา
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ข้าวเหนียวห่อนๆ
บ่ต้องเว้าหลายยายทีมื้อนี้ เอา
นะยายห่าง
โอ้ยยายห่าง <laughs> หลง
กินมุกไว้ใหญ่
<laughs> โอ้ย
เป็นไง
สุดยอดคือใบอ่อนคัก <laughs> มามามากำลังพอดีหิวข้าวพี่น้อง
แสบของแท้เลยบัดเนาะ ยุบเลยพี่น้อง
เอานำกันคักๆ
มาแบบหิวเขาเลยบัดนี้ ผักบ๊อบ
หิวหลายติ
สดอ่อนๆเลย บรรยากาศดีๆเลยมัน แนวใดกินสดน้ำยายว่าอยากกินน้ำอยู่ว่าซั่น <laughs> คันแนวบ่สดน้ำบ่อยากกินน้ำมันพี่น้อง
คุณน่ะ
มันกินยากว่ะ ลุ่ม ว่ามันกระโดดบ่
บ่มันเต้น
มันแสบเนาะมันอ่อนเนาะ อ่อนพี่น้อง ยำไง แซ่บ อย่างนี้จะมาแซ่บว่าบ่เบาดิ สี่ เมื่อก่อนฝนตก หน่อยเนาะ
เอ้า พอแบบว่าคำดูกะ หิวข้าวแห้ง หิวข้าวแห้งเด้อ
เมื่อก่อนฝนตก
ส่วนร้อยสมัคร
หากินเอืองอยู่พี่น้องบ่ได้กิน <laughs> เห็นเขาเจ้ากินเอืองก็อยากคือกัน คือเบิดเลยคือ
เพิ่งเลยเนาะ บ่ได้กินเอง
คือเบิดละ คันบ่เป็นเอืองหลงฤดูมา
หิวข้าวแห้งปากบ่ได้ ยิ้มแน่แหละจังเว้าได้ เฮิงๆจังกินเทื่อก็แซ่บเนาะ
ครับจับอยู่เด้อ โดนๆมากินเนาะ มันต้องแกงอ่อมมันจะบ่คัก เนาะ
อืม อื้อหือสดแล้วจนเอื้อก อ่อมเจ้าก็เบื่อเล่นจังหวะมันบ่เข้า
อืม อ่อมมันใส่ข้าวเบือเนาะ ใส่ข้าวเบือใส่ข้าวคั่วมา
อืม ข้าวเบื่อ
อืม
ข้าวเบื่อก็คั่วเอาเนาะ เก่งปานใดกินข้าวเดียวก็ บ่เห็นว่าสิบ่ อิ่มหวะ
ว่าอิ่มเนาะ
<laughs>
สดคำใหญ่อิ่มไหมฮะ อืม คักๆพี่น้อง
แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม
อืม ข้าวมันเบิดติด มันแซ่บ แซ่บของแท้พี่น้อง มันแซ่บมันนัวแหละ
แซ่บของแท้ หิวหลายปาน ใส่เอาใส่เอาหัว เห็นไหม
นี่ไหมอ่ะ
เห็นไหมหัว
เอาอยู่บ่ใครอ่ะ อืม
สดเต็มคำเต็มคำเว้ย เดี๋ยวตัวมันหิวแห้งค่ะ แซ่บสมอยากขนาดเว้ย ใส่เอาใส่เอาพี่น้อง
มันหมดก่อนใส่ มันแซ่บ
กินอีเวียม โอ้อิ่มคัก อิ่มไปดีม โอ้ลืมกินบักถั่วกินก่อน โอ้โห พวงไข่ไปเพราะว่ามันบ่แซ่บ
นะฝากพี่น้องได้ไหม
<laughs> นะขอขอบคุณพี่น้อง จังใดก็ได้ ผู้ให้ได้ดีตลอดดูแลได้ดีตลอดมาคู่เทือคู่เทือ ขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งได้เบิ่งได้แย่งได้ก็ได้ เฮ็ดหยังก็ให้ได้ความตั้งมกตั้งใจ ขอให้อยู่ดีไม่แห้ง โชคลาภร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อผู้ใดเอาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อกำลังใจฮ่องป่งก็จะเราในเฮ็ดคลิปได้ดีนะครับมื้อนี้ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้ แกงอ่อมพวงไข่ใส่ผักชีลาวแม่นบ่แม่นเนาะ
แม่น
แซ่บของแท้เด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้บ่หยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ